Football History คลิปนี้ขอเสนอเรื่องที่น่าสนใจและ สิบ สนามที่ใช้ในฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ศึกฟุตบอลชิงเจ้ายุโรปหรือการแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่จะเริ่มเปิดฉากขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมนี้ได้จัดการแข่งขันขึ้นที่ประเทศเยอรมันครับโดยนับเป็นครั้งที่สามที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันซึ่งครั้งแรกจัดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดแปด สมัยที่ยังเป็นเยอรมันตะวันตกครั้งที่สองในปี สองพันยี่สิบ ที่แข่งขันกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะมีการเลื่อนมาจากสถานการณ์โควิดโดยในปีนั้นไม่ได้จัดที่เยอรมันโดยตรงครับแต่เป็นครั้งแรกที่จัดแข่งขันกันใน สิบสอง เมืองทั่วยุโรปเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปทำให้สนามอาริอานาอารีนาของไบเยิร์นมิวนิกเป็นหนึ่งในสนามที่มีการจัดแข่งขันหรือเรียกได้ว่าเป็นเจ้าภาพร่วมก็ได้ครับและครั้งที่สามก็คือในปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ โดยจัดขึ้นภายในเมืองต่างๆของประเทศเยอรมันซึ่งเป็นสนามที่ใช้ทำการแข่งขันของทีมลีกดังๆนั่นแหละครับโดยสิบสนามที่ใช้ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากแต่ทางยูฟ่าได้ทำการเปลี่ยนชื่อสนามเหล่านี้ใหม่เกือบทั้งหมดเพราะด้วยเหตุผลในเรื่องสปอนเซอร์ของแต่ละทีมกับผู้สนับสนุนรายการฟุตบอลยูโรที่ไม่ใช่เจ้าเดียวกันทำให้ต้องหลีกทางให้นายทุนสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกับสนามของสองทีมใหญ่อย่างซิกนอลอิดูนาพาร์คของดอร์ทมุนด์และอาริอานอารีนาของไบเยิร์นมิวนิกที่ขึ้นชื่อเรื่องมนต์ขลังบรรยากาศภายในสนามก็ไม่รอดที่ถูกเปลี่ยนชื่อเช่นเดียวกันแต่บางสโมสรที่ไม่ได้ใช้สปอนเซอร์เป็นชื่อสนามก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อแต่อย่างใดครับและสิบชื่อใหม่ของสนามฟุตบอลที่ใช้สำหรับแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นี้ไล่ตั้งแต่เหนือสุดนะครับประกอบไปด้วยสนามแรกโฟกสปาร์คสตาดิโอนของฮัมบูร์กมีความจุ ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่งเป็นสนามที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่ออะไรครับและจะใช้แข่งขันกัน ห้า แมตช์คู่ระหว่างโปแลนด์เจอเนเธอร์แลนด์โครเอเชียเจออัลเบเนียจอร์เจียเจอเช็กเช็กเจอตุรกีรวมไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศถัดมาครับเป็นสนามโอลิมเปียสตาดิโอนของแฮร์ธ่าเบอร์ลินมีความจุ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ที่นั่งที่ใช้ชื่อเดิมไม่ได้เปลี่ยนชื่อและใช้แข่งขันกัน หก แมตช์ระหว่างสเปนเจอโครเอเชียโปแลนด์เจอออสเตรียเนเธอร์แลนด์เจอออสเตรียรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายรอบก่อนรองชนะเลิศรวมไปถึงรอบชิงชนะเลิศครับซึ่งเป็นสนามที่มีความจุเยอะที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ไล่ลงมาต่อครับสนามที่สามเป็นสนามไลซิกสเตเดียมหรือชื่อเดิมเรดบูลอารีนาของสโมสรอาร์เบไลซิกมีความจุ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ที่นั่งใช้แข่งขันกัน สี่ แมตช์ครับคู่ระหว่างโปรตุเกสเจอเช็กเนเธอร์แลนด์เจอฝรั่งเศสโครเอเชียเจออิตาลีและรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมากันต่อแบบไวๆครับเยื้องมาทางซ้ายที่สนาม บี วี บี สตาดิโอนดอร์ทมุนด์หรือชื่อเดิมซิกนอลอิดูนาพาร์คของสโมสรโบรุเซียดอร์ทมุนด์มีความจุ ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ที่นั่งและใช้สนามนี้แข่งขันกันถึง หก แมตช์ครับคู่ระหว่างอิตาลีเจออัลเบเนียตุรกีเจอจอร์เจียตุรกีเจอโปรตุเกสฝรั่งเศสเจอโปแลนด์รวมไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายและรอบรองชนะเลิศขยับมาทางซ้ายอีกนิดครับสนามที่ห้าที่สนามอารีนาอัลชาเก้หรือชื่อเดิมเฟลตินอารีนาของสโมสรชาเก้ศูนย์สี่มีความจุ ห้าหมื่น มื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ ที่นั่ง ใช้แข่งขันกัน สี่ แมตช์ครับ คู่ระหว่างเซอร์เบียเจออังกฤษ สเปนเจออิตาลี จอร์เจียเจอโปรตุเกส และรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ลงมาอีกนิดสนามที่ หก คือสนามดุสเซนดอร์ฟอารีนาหรือชื่อเดิมเมอร์คูสปิลอารีนาของสโมสรฟอร์ทูน่าดุสเซนดอร์ฟมีความจุ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามสิบเอ็ด ที่นั่ง ใช้ทำการแข่งขันกัน ห้า แมตช์ครับ คู่ระหว่างออสเตรียเจอฝรั่งเศส สโลวาเกียเจอยูเครน อัลเบเนียเจอสเปน รวมไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และรอบก่อนรองชนะเลิศ ต่อมาครับ สนามโคโลนสเตเดียม หรือชื่อเดิมไลเอเนกีสตาดิโอนของสโมสร เอฟ ซี โคโลนครับ มีความจุ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ที่นั่ง ใช้แข่งขันกัน ห้า แมตช์ คู่ระหว่างฮังการีเจอสวิตเซอร์แลนด์ สกอตแลนด์เจอสวิตเซอร์แลนด์ เบลเยียมเจอโรมาเนีย อังกฤษเจอสโลวีเนีย และรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สนามที่ แปด แฟรงก์เฟิร์ตอารีนาหรือชื่อเดิมดอยแบงค์พาร์คของสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเองครับ สนามนี้มีความจุ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่นั่ง ใช้แข่งขันกัน ห้า แมตช์ ระหว่างเบลเยียมเจอสโลวาเกีย เดนมาร์กเจออังกฤษ สวิตเซอร์แลนด์เจอเยอรมัน สโลวาเกียเจอโรมาเนีย รวมไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ลงมาทางใต้ครับ สนามที่ เก้า สตุตการ์ดอารีนาหรือชื่อเดิม Mercedes-Benz อารีนาเป็นสนามของสโมสรสตุตการ์ดมีความจุ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยหก ที่นั่ง และใช้แข่งขันกัน ห้า นัดครับ คู่ระหว่างสโลวีเนียเจอเดนมาร์ก เยอรมันเจอฮังการี สกอตแลนด์เจอฮังการี ยูเครนเจอเบลเยียม และรอบก่อนรองชนะเลิศ สุดท้ายครับทางใต้สุดเป็นสนามใครไปไม่ได้ นอกจากพี่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกโดยใช้ชื่อมิวนิกฟุตบอลอารีนาหรือชื่อเดิมอาริอันอารีนานั่นเองครับ สนามของพี่เสือมีความจุประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดสิบหก ที่นั่ง และใช้ฟาดแข่งกัน หก แมตช์ระหว่างเยอรมันเจอสกอตแลนด์ โรมาเนียเจอยูเครน สโลวีเนียเจอเซอร์เบีย เดนมาร์กเจอเซอร์เบีย รวมไปถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และรอบรองชนะเลิศ โดยสนามทั้ง สิบ สนามนั้นครับ เป็นสนามที่ใหญ่และสวยงามมากๆของประเทศเยอรมัน เรียกได้ว่ามีเทคโนโลยีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน รวมไปถึงบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่อลังการเร้าใจ สมเป็นเจ้าภาพแน่นอนครับ ส่วนเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนี้ ก็มีอีกหลายสิ่งอย่างครับ ทั้งชื่อของลูกฟุตบอลที่ใช้ มีชื่อว่าฟุตบอลลีเบอร์ แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าความรักในฟุตบอล โดยลูกฟุตบอลนี้นะครับ เปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม โดยสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าร่วมกับ Adidas นอกจากนี้ครับฟุตบอลลีเบอร์ยังเป็นลูกบอลรุ่นแรกในศึกยูโร ที่ใช้เทคโนโลยี Adidas Connected Ball Technology อีกด้วย โดยเทคโนโลยีนี้ครับจะมี Motion Sensor สามารถบันทึกทุกการสัมผัสที่อัตรา ห้าร้อย ครั้งต่อวินาที และจะช่วยแจ้งข้อมูลจังหวะล้ำหน้าที่ไม่ชัดเจน เพื่อพัฒนาคุณภาพและความเร็วในการตัดสินใจของระบบ วี เอ อาร์ นั่นเองครับตัดไปที่ความน่ารักของมาสคอตประจำศึกยูโรครั้งนี้ เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าอัลแบร์ครับ เป็นมาสคอตที่ได้รับเลือกจากการลงคะแนนเสียงของผู้ใช้เว็บไซต์ ยูฟ่า ดอท คอม และบรรดาเด็กๆทั่วทั้งยุโรปผ่านโครงการฟุตบอลในโรงเรียนของยูฟ่าโดยเจ้าอัลแบร์นี้ครับได้รับคะแนนโหวตไปมากที่สุดถึง สามสิบ สองเปอร์เซ็นต์ และอีกสีสันหนึ่งที่มีส่วนช่วยส่งเสริมและสร้างสรรค์ไม่แพ้กัน คือเรื่องเพลงประจำการแข่งขันครับ ครั้งนี้เพลงเชียร์มีชื่อว่าเพลงไฟเป็นผลงานการผสมผสานอันทรงพลัง ระหว่างโปรดิวเซอร์ชาวอิตาลีอย่างเมดูซ่าพร้อมวงร็อกป๊อปแนวหน้าอย่างอเมริกาอย่าง OneRepublic และนักร้องนักแต่งเพลงชาวเยอรมันที่มีชื่อว่าเลโอนี่บทเพลงนี้สื่อถึงหัวใจนักสู้ครับที่ถ่ายทอดความมุ่งมั่นและหัวใจอันเต็มไปด้วยไฟที่แรงกล้าผสมผสานกันของเหล่าแฟนฟุตบอลและแฟนเพลงที่เต็มไปด้วย passion ในการดูฟุตบอลสุดท้ายครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือ EURO สองพันยี่สิบสี่ แววแววว่าที่บ้านเราจะมีการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีให้ได้รับชมกันทุกคู่อย่างแน่นอนครับเพราะนี่เป็นอีกหนึ่งรายการฟุตบอลที่คนทั้งโลกให้ความสนใจและให้การยอมรับอย่างมากส่วนเรื่องของรายละเอียดการถ่ายทอดสดในแต่ละนัดจะมีการยืนยันอีกครั้งเร็วๆนี้ครับและนี่คือเรื่องที่น่าสนใจทั้งหมดกับสิบสนามที่ใช้ในฟุตบอล EURO สองพันยี่สิบสี่